เปิดโฉมหน้า 6 แฟนใหม่คนดัง grand opening คนข้างกายอย่างเป็นทางการ หวานฉ่ำส่งท้ายปีครับ บอกเลยว่าเขาดาวปีนี้ไม่มีเหงา เพราะว่าแต่ละคู่โรแมนติกมาก คนโสดเห็นแล้วอิจฉาตาร้อนสุดๆ จะมีคู่รักข้าวใหม่ปลามันคู่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 ตั๊กแตนชลดา ไม่โสดอยู่ในโหมดคลั่งรัก เปิดตัวแฟนหนุ่มคนพิเศษนามว่าลิขิต หนุ่มหน้ามนทรงเสีย พาร่วมทริปล่องใต้เที่ยวทะเลกับคุณแม่ เป็นทริปที่ทำเอาตั๊กแตนนั้นชื่นมื่น หัวใจฟูสุดๆครับ สลับกับลงรูปคู่รัวๆ ในภาพว่าหวานแล้ว แต่แคปชั่นหวานกว่าไปอีกครับ หยอดความโรแมนติกสถาน IG ไปเลย โดยฝ่ายชายบอกว่ากว่าจะมีเวลามาเที่ยวด้วยกัน ต้องขอคิวผู้จัดการล่วงหน้าหลายเดือนเลยทีเดียว แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าต่อการรอคอยครับ คนที่ 5 นิวเคลียร์หรรษา หัวใจแฮปปี้ ถึงจะยังไม่ตีกรอบสถานะเอ่ยปากเรียกว่าแฟน แต่พักหลังมานี้นิวเคลียร์ก็ดูสดใสเป็นพิเศษครับ หัวใจกระชุ่มกระชวย เพราะว่ามีหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างกันถึง 7 ปี ตามขายขนมจีบ โดยหนุ่มที่ว่านั้นเป็นคนเดียวกับที่อยู่ในทริปเที่ยวอังกฤษ ที่มีดีกรีเป็นครูสอนดำน้ำ นิสัยน่ารัก สุภาพอ่อนโยน แถมยังสอบผ่านเรื่องการเข้าหาเด็ก เคยเจอกับน้องไทก้ามาแล้ว เรียกได้ว่าโอกาสพัฒนาสูงมากๆเลยเลยครับ คนที่ 4 แจ็คแฟนฉัน โสดมาหลายซีซั่นครับ แต่หนาวนี้ไม่โสดแล้วนะครับ บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์กันทั่วหน้า เพราะว่าอยู่ๆก็เปิดตัวสาวหมวยขาวโบ๊ะนามว่าหญิงกี้ พร้อมกับสถานะหัวใจสีชมพู เรียกแฟนสาวอย่างเต็มปากเต็มคำ บอกหญิงกี้นั้นเข้ามาเป็นของขวัญปีใหม่ของผม มีแฟนสวยน่ารักยิ้มหวานทำเอาแจ็คตบเท้า เข้าวงการคนหลงแฟนไปอีกคนครับ ยอมเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นนิวแจ็คคนดีของหญิงกี้โดยเฉพาะ คนที่ 3 เจ้านายจินเจษเสิร์ฟความหวานจากแดนไกล เปิดตัวหวานใจทำเอากลิ่นความรักหอมคลุ้งไปทั่ว IG ครับ บอกรักสาวสวยชื่อเนเน่ผ่านโซเชียล จนอดสงสัยไม่ได้ว่าเธอนั้นใช่ตัวจริงของหัวใจเจ้านายหรือเปล่า แต่สังเกตจากไทม์ไลน์บอกเลยว่าจั๊กจี้หัวใจสุดๆครับ เพราะว่าทั้งสองนั้นควงคู่กันไปสวีทไกลถึงอเมริกา มีโมเมนต์หวานๆผลัดกันถ่ายรูป ผลัดกันแท็กกระหนุงกระหนิงไปอีกครับ คนที่ 2 มัดหมี่พิมดาว หัวใจ spark รัก ติดเครื่องเดินหน้าเรียนรู้หนุ่มคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย พร้อมยอมแหกกฎเหล็กของตัวเอง คบหนุ่มอายุน้อยกว่าถึง 4 ปีเป็นครั้งแรกครับ แพ้ทางความน่ารักของวินพวัตนายแบบมาเซอร์เทสโอป้า มีดีกรีไม่ธรรมดา เป็นถึงผู้บริหารโมเดลลิ่งดัง แถมไลฟ์สไตล์ยังคลิกกันมากๆ ชอบออกกำลังกาย ทานอาหารสุขภาพ และสวดมนต์ ใช่ไปหมดแล้วครับ จึงพัฒนาไม่ยากนั่นเอง คนที่ 1 เบญ เรวิญานันท์หัวใจไม่ว่าง เพราะว่ากำลังศึกษาดูใจกับผู้ประกาศข่าวช่องดัง โดยล่าสุดครับ เผยมาแล้วว่าหนุ่มคนนั้นก็คือออฟชัยนนท์หานคีรีรักษ์ นอกจากหน้าตาจะหล่อแล้ว โปรไฟล์ยังสุดปังครับ เป็นนักร้องนักแสดงและผู้ประกาศข่าว เคมีเหมาะสมกันมากๆ ซึ่งหลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เบนก็ทำหวานครับ หอบดอกไม้ช่อโต ร่วมแสดงความยินดีกับแฟนหนุ่มที่สำเร็จการศึกษาจบปริญญาโท หวานไม่เกรงใจใคร